ครับแม่ บ่ข่อยก็เป็นตลกอยู่น้ำเพชรลำเพิ่นนี่แหละแม่ ครับตลกน้ำกันนี่แหละอยู่น้ำกันนี่แหละนะครับกินข้าวอิ่มแล้วบาดนี้ก็สิได้คงไว้ล่าเมียเที่ยงว่าสิบ่เมียดอกคันสิได้เมียคือเก่านั่นล่ะ
รักไทแขกตัวเนาะ
เออก็น้องนุ่งสิไปพักไปเศร้าพุ่นน้ำก็สิพาไปกินปลาสา เออสาปลาว่าต่อไป เออ นะครับบัดนี้ก็สิได้ บ่ได้อยู่นำก็แต่ว่าก็ฝากเงินทำบุญนำอีแม่เราสวดอัน ตั้งมันคุ้นมื้อแลงนะครับเสร็จสับเรียบร้อยดีบัดนี้เฮาสิมีแนวทางว่าเฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังจังไดอีกบ่แม่
พุ่นละให้มันครบมีเงินก่อนให้ถือเลขก่อนนะ
ร้อยวัน ติ
อืม
ร้อยวันเฮาสิเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เฮ็ดแต่ว่าเฮาสิเป็นมือร้อยเฮาสิเป็นร้อยต่อไปก็ต้องเฮ็ด
อ๋อสิสิเป็นร้อยวันหรือสิเป็นอัน
เออ
ห้าเที่ยเดียวก็จังว่ากันเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดอยู่
เออจังข่อยข้าวลูกข้าวเต้าเด้อ
บ่แม่นบ่เฮ็ดดอกมื้ออื่นแต่เฮ็ดพุ่นละ
พุ่นละทางหน้าพุ่นละ
หลายๆมื้อหลายๆเว้นไปพุ่นละ
จากวันที่สิบหกหูเรื่อง
เนี่ย
เออกันถือเลขเนาะพอเนาะ เออให้ ลำลำรวยๆให้ถือหวยลอตเตอรี่ตัว
ถือแม่แม่เนาะ
ปินเลขกันอยู่ในอันกระเป๋าเพิ่นน่ะหมู่คู่ไอ้อัน โจกว่ากันเห็นตั้งแต่ปีหกสามพุ่นไหม ค่าร้อยค่าเลขเจ็ดร้อยอันสี่สิบบาท โอ้ยเนาะ
ซื้อเลขตัวใดล่ะอันตะกี้
งวดว่าหันนี่ข่อยเหมิดน้ำหลายสิบเอ็ดนั่นน่ะโอ้ย
บ่อันเนี่ยบินเลขในอันนั้นไหมในปีเลข
ข่อยบ่ฮู้จักว่าเลขอัน
แม็กกี้มากเลยแม็กกี้ไป
อาจารย์แม็กกี้อัน ข่อยไปหาเราแต่ว่าขากลับนี่เราโทรให้คนมาหาเรา เออเรากลับเอาเองว่าซั่นเพราะว่า อันย่านคำก็ได้บ่ได้ไปส่งเรา เออย่านเราเฝ้าตอนนี้ก็ได้ให้เรากลับเอาเอง
แต่ตอนนี้เราไปนั่งถามมุเจ้าทั้งรถแล้วล่ะ
เอาบ่แม่นเพิ่นเพิ่นมีรถมาหับไหมแม่ รถมาหับเราต่างหากฮะ
บ่ ยายปลูกไหม
โอ้ตี้โอ้ยมาถ่าตู้ข่อยยังไงมากนกว่า
ว่าไปมาได้แล้วต้องไปนั่งมุเจ้าตอนนั้นบ่ลืมดูว่าลืมเงี้ยน
ตี้โอ้ยไปทางผีนี้ทางเพิ่นแล้วก็ เอออย่าให้ขึ้นมาต่ออย่า
อีมี
ตายเป็นผีนี้เป็นเพิ่นแล้วอย่าสามารถกวนกว่าขึ้นสู่สวสวรรค์รถ
อีมีไอ้ สัน อีมีภาษาอะไรอีมี
มีมีกับบ่กลับน้ำหมู่แม่พรน้ำซุมนั่นล่ะติ้
ไอ แม่
อืม
ไปหาเฮียนเนี่ย
ข้อยก็ว่าสิบ่ให้ซ้ำดอกบัดอันเพิ่นอันงานกวางขึ้นจังได๋ไม่มาแต่เสน้ำตาก็ได้มันคือเห็นความม่วนความซื่น งานแม่อันพ่อยี่บ้านบวชก็ไปฟ้อนน้ำกันฟ้อนของเหย้าเรานั่นล่ะเออเอาไปฟ้อนไปม่วนน้ำกัน ไปอันเบิกปล่อยอัดรายการกับไปน้ำกันก็ได้วางสิ เราอ่อนทาบ่ดีหลายมีตั้งแต่นอนแต่นอนหลายแม่นบ่นอนตั้งแต่พี่จนมาสุดจนมาสอดแจ้งจนมาฮอดกรุงเทพกัก
นั่นมันกันลาแล้วเนาะตอนก็เป็นแล้วเด้
เออ ขอได้ว่าอัน
ปกติเรื่องนี้
ยังอยากไปเลย
มานอนกากนอนแหน่แต่นี่ซั่นดอก คือมันซ้อมตายติเฮ็ดจังได๋ขอได้วางสิเว้าแนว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 คนปากเว้ากันตลกเนาะแม่เนาะบ่ได้ซ่ากันเออเว้ากันหยอกกันว่าต่อไป
มันไม่ปกติ
อัน ก็ได้ว่าอัน พอได้ว่าเว้าหยอกเราล่ะเออคันคันตายข้อยสิเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมให้ดอกอันจังซั่นนั่นแหละตัวเป็นเสียชีวิตเน่าๆขอได้วางสิเว้าหยอกเพิ่นนั่นน่ะ มื้อผู้ใดก็สิแพงชีวิตเราตั้งแต่นอนยังบ่อยากตายว่าซั่นเว้ากันเออบัดนี้ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นปากเสียสีเสียนั่นเนาะแม่เนาะอืมปาก อืมบัดนี้ก็เลยถือว่าถึงวางถึงข้าวเราซะเนาะเออโรคไฟลุ่มเราเราเนาะ คันโรคบ่นั่นเราก็สิมึนมันนี้น้ำเฮาอยู่นั่นล่ะ อืมบัดนี้ก็ให้เราไปดีถึงสุขโลดอืมไปสู่สู่สุคติโลด
เขาเจ้าว่าเอามันเห็นฝันเห็นมันจักเที่ยวบ่เห็น
อันเตียงเบอร์เตียงเรามันอันสองสองติ
มันกับเข้าไปที่แรกก็สอง สองสอง
อาทิตย์แรก
สองสองกับ สามหกป่ะวะ
อันบัดสุดท้ายบัดอันเราป่วยคักๆ
บัดบัดอยู่ในห้องที่อัน ห้องเขาไปอยู่เนี่ย
เออเออหมอเฮาพยายามเยี่ยม
ห้าตัวเดียว
เตี้ย โอ้ยมองหาตัวเดียวนี่มันก็เลยเอาสองมาใส่ซ้ำซะเนาะ
ห้องห้องที่ตายค่านั่นห้าตัวเดียว
เราก็ว่าอยู่เด้คันตะเก้าคันข่อยอันไปโรงพยาบาลเขาโรงพยาบาลนี่มันมักออกเลขเตียงข่อยระวางซี่แล้วบอกข่อยไปตั้งแต่เรา ยังเป็นคนอยู่พุ่นเด้ ก็หันบ่ได้ใส่ใจซื้อเอาดอกว่าสิถามอยู่มันก็ค่าเบิ่งแต่คนป่วยเนาะอืมก็เลยบ่ได้ถามกันเลยซื้อแต่เลขฝาโลงกับเลขอายุเราเท่านั้นล่ะ หมดเงินจังว่าเปลี่ยนพันข่อยก็ได้ กะว่ากูสิเอาเงินมาทำบุญนำเอื้อยกูคักก็ว่าซั่นดอก
หมู่เจ้าเบิดเป็นพันอยู่นี่ร่วมกันได้ซื้อปิกอัพได้คันหนึ่ง
เจ้อันเงินถือเลขอ่ะ
บ่เงินเกินซื้อเลขคือเจ้า
เงินเสีย <laughs> เงินเสียติโอ้ยเนาะ เออเอางวดหน้าละแม่งวดหน้าให้ได้ขึ้นหลายๆ
เออเดี๋ยวสิส่งข้าวดอกอันหยังเกินนี่อยู่
เออ ครับคันสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหรือจังไดก็ยังคอยส่งข่าวลูกเต้า
ห้วยซาหลาย
เต้ทะเบียนตัวไหนล่ะ
แปดเจ็ด
ฮะ ทะเบียนเพิ่นตัวไหนก่อนนั่นน่ะ โอ้หนึ่งห้าแปดเจ็ดโอ้นี่พี่ไส้เนาะครับเนาะพี่ไส้พี่ปุ๊กลุกเด้อบัดนี้ยังผู้เดียวโคโลซ้ำกันกับข่อยละข่อยก็เสียพี่ไส้ก็ยังแต่ข่อยผู้เดียวลูกสองคนพี่ไส้ก็เสียก็ยังแต่ข่อยผู้เดียวคือกันละอ้ายสู่ไปเฮา นะครับกำลังใจผู้อยู่ก็ได้ เออน้องก็สิได้ลา ไล่ล่าเมียกลับบ้านเอาขึ้นเมียบ้านตัวบัดนี้เอ้ย เจ้าไปสู้สุขสุคติรถ
อันนี้ล่ะพอหลวงพ่อเจิมให้แล้ว เจิมน้ำมันให้แล้ว
เอาเฮาบ่จอดไว้วัดจักสามคืนติเอามาเลย
บ่อันนี้เลยก็ได้
เตี้ย บ่เป็นหยังเนาะ
<laughs>
เตี้ย เออว่าข่อยว่าท่านได้อันไปก็เอาข่อยมาใส่น้ำนอนนี่เนาะ ว่าผู้ใดล่ะผู้แต่งรูปมาให้เรานี่ เฮ็ดมาคักมาแน่เถอะวะ โอ้ยเอา อืม นี่แหละพี่น้องอายุสามสิบเก้าปีนะครับเลยต่อให้หนึ่งปีเป็นสี่สิบนะครับอืม แล้วบัดนี้ พี่น้อง จะไว้แต่ความทรงจำดีๆนะต่อกันท่อนแล้วบัดเนาะพอเนาะ แวะอยู่ขันมัน ไม่เลยบ่ยังกันสิมาแวะคือเอาล่ะขันไก่มาลำทางนี้กันมีข้างอันบ่มีผู้เชี่ยวที่แวะมาหามายามอยู่
บัดนี้ก็สิเที่ยวหาแกก่อน
ครับก็สิมาหาคือเก่าล่ะแม่มันเอ้ยบ่ยังนำกะไร
คันเพิ่นไปหาเจ้าได้ของดีให้นั่นโทรมาบอก
ครับ ครับคุณแม่ครับ
พ่อแม่ทางนี้ได้เด้อ
เจ้าอยู่บ้านไหนนี่
ครับผม ผม ครับผมบ่ถิ่มดอกแม่อยู่อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับอยู่บ้านโนนทัน นะครับบัดนี้ก็
อย่าป่าถิ่มท้อ
ยาม ขันได้มาทางพี่ก็สิลวงแวะมาหามาเยี่ยมมายามอีพ่ออีแม่อยู่ ครับ เออ อืม ก็ข้อยก็เหลียใจกันละแม่เอ้ยจังว่าบ่มันบ่ยินน้ำน้องน้ำนุงน้ำพี่น้ำน้องแท้เนาะ เออเพิ่นว่าผู้ดีตายผู้หน้าร้ายยังมันแม่นความเพิ่นว่าอีหลีตัวนี้ อืม
มือมือคนมือจะไหวไปเบิ่งแม่
เราเจ็บสะสมมาโดนแม่โรคภัยไข้เจ็บอืม
คอยคิด มันมันเป็นตาโดนแล้ว
มันสะสมมาโดนบัดนี้เฮาหวงก็ไปตรวจพ้อตรวจเห็นมันก็เลยเอาบ่ทัน
มันมันหลายแล้ว
แม่นครับมันหลายแล้วอืมถ้ามันเห็นตั้งแต่โดนเฮารักษายืดเยื้อมาไว้ก็สิไข้แน่อยู่
หอยมานั่ง หนูหัวกระเติม ก็แต่มันคุ้นแล้วเราก็จังสิแม่ขอยคันมาอีก
นะครับ อันนี้เราก็คือว่านั่นล่ะแต่ว่าเราก็ไปดีสูงสุดก็แล้วแม่
แม่นอยู่
ไปสู่สวงสวรรค์น้องนุ่งกับพากันเฮ็ดให้ส่งให้คักอยู่
ได้เต็มร้อยเลย
นั่นละ
อืมให้ได้เตรียมร้อยสมหน้าสมตาเจ้าอืมสมเจ้ามักม่วนมักยิน
มันบดำ
ขาว
เออ
ขาวจั่วละเห็นมัวหนอมูปีน้องมาหุ่มหุ้ม
อืม พี่น้องก็มาส่งหลาย
อืม
เออ
ดีใจหลาย
แขกเต็มบ้านเต็มเมืองเพิ่นมาส่งมาเบิ่งส่งทาง
แต่ว่าพญาทอดคิ้วเป็นตานายที่ข่อยนั่งอยู่เฮียนกูจูแม่แม่ผู้ใดกี้กบ
อืม อืม
บอกมานี่ โจมไปแล้วมั้ย
เอ้าไม่หยังล่ะท่านสัปเหร่อ
อันไปแล้วเด้อครับประเดี๋ยวย้ายบ้านแล้ว
ที่วันที่ไปน้ำปุก
<laughs> บ้านบ้านจิ
ที่คือว่าไปแล้วว่าท่าน
บ่กลับบ้านกลับบ้านไปบ้านไปบ้าน
ที่เออกลับไป เออ
ไปแล้วพร้อมเจ้าอีกละไปพร้อมกันโบกลับบ้านพร้อมกัน
เออ ไปไปกินปลาซะก่อน
ไปกินปลาซาเจ้าซะกัน
บัดนี้วันที่ห้าวันที่หก สิได้ล่วงไปถ่ายหนังถ่ายนั่นต่อดิ
เออเออแม่นแม่นว่าที่ถามอยู่
เพิ่นเขา นั่นล่ะเพราะว่าจ้อยโทรมาบอกอยู่
โอ้เท่าใจเออโอ้เราคิดว่าเราเรื่อง
เออโทรมาบอกอยู่ว่าไปเด้อพี่เด้อเพิ่นบอกให้ข่อยมาบ้านเจ้าอยู่ซั่นผู้กำกับว่าซั่น
เออ เอาบ่มีตัวหา
เออเขาว่ามีผู้เด่นผู้พามวลเออ
ผู้กำกับปุ๊กนะ เพิ่นว่าบ่มีตัวหาพะนะ
นะครับอยู่ร้านอยู่หม่องเอียงก็ในหอยเลือดอีสานเนาะอยู่จังหวัดขอนแก่น
เขาเรียกสารอยู่ขอนแก่นบ้านเราบ้านโคกศรี
แม่นเอาเอาของขึ้นไปเสรถเสรี เอาบัดนี้ก็สิลาเมียตัวบัดนี้เด้อคุณแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งสุขีมันเสมอมันคือเก่าเด้อแม่เด้อฮักแพง
เดินทางปลอดภัยเด้อลูก
เออ ครับผม
น้องสาวว่าแม่พูดได้ว่ากะเจ้าวัดดีเจ้าให้รถแต่ดังเนี่ย
<laughs>
ถ้ามาถามข่อย
ครับนั่นสั่นล่ะคุณแม่ให้อายุมัน ขวัญยืนย่อยๆยิงๆน้ำลูกน้ำหลานตุ่มลูกตุ่มหลาน
ไปเด้อแม่เด้อลูกเต้าเมื่อเด้อบ้านนี้
เออบัดนี้
ครับสวัสดีครับอยู่สุขุทุกคนเนาะ
เอา เมียเด้อครับเด้อบัดนี้หวัดดีครับ
ครับกลับกันเลยครับ ผมกลับครับ
เออกลับก่อนเด้ออย่าปลูกเอ้ยมื้อนี้
เออบอกแล้วนะ
เออกลับก่อนเด้อบัดนี้ให้ตู้ข่อยมีโชคมีชัย ตู้ข่อยโด่งดังไปทางหน้ากลับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เด้อป้าโชคดี
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านในคลิปต่อไปพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ